สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องการคำนวณผลลัพธ์ของปฏิกิริยาเคมีนะครับ ที่มันเอ่อซับซ้อนหน่อย เพราะว่าเกิดขึ้นหลายขั้นตอนต่อเนื่องกันไปเลย
ใช่ค่ะ
จากเอกสารที่เรามีนี่ดูเหมือนเป็นเนื้อหาจากตำราเคมีเลยนะครับ ว่าด้วยการจัดการกับสมการเคมีหลาย ๆ สมการพร้อมกัน
ใช่แล้วค่ะ หัวข้อหลักวันนี้ก็คือการคำนวณเชิงปริมาณ หรือ stoichiometry นะคะสำหรับปฏิกิริยาที่มันมีหลายขั้น เป็นเรื่องพื้นฐานก็จริง แต่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการทำความเข้าใจกระบวนการทางเคมีจริง ๆ ที่มันไม่ได้จบแค่สมการเดียว
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจให้ได้ว่านักเคมีเขาเชื่อมโยงสมการพวกนี้ยังไง และคำนวณปริมาณสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องได้ยังไง
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่มีปัจจัยเรื่องเอ่อเปอร์เซ็นต์ผลได้ หรือว่าอาจจะมีการสูญเสียในแต่ละขั้นเข้ามาเกี่ยวด้วย อืม ลองมาดูกันเลยครับ ในเอกสารนี้มีตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับ ตัวอย่างแรกเลยคือการเตรียมไดคลอโรมีเทนหรือ ซี เอช สอง ซี แอล สอง
ค่ะ ซี เอช สอง ซี แอล สอง
ซึ่งเกิดจากมีเทน ซี เอช โฟร์ กับคลอรีน ซี แอล ทู ใน สอง ขั้นตอน แต่ที่มันท้าทายขึ้นมาหน่อยก็คือ แต่ละขั้นเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ผลได้จริงแค่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ใช่ค่ะ
ขั้นที่ หนึ่ง ซี เอช โฟร์ plus ซี แอล ทู ได้เป็น ซี เอช สาม ซี แอล plus เอช ซี แอล แล้วก็ขั้นที่ สอง ซี เอช สาม ซี แอล plus ซี แอล ทู ได้เป็น ซี เอช ทู ซี แอล ทู plus เอช ซี แอล
ค่ะ ประเด็นเรื่องเปอร์เซ็นต์ผลได้หรือ percent yield นี่สำคัญมากเลยค่ะ มันคืออัตราส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เราได้มาจริง ๆ เทียบกับปริมาณมากสุดที่ควรจะได้ตามทฤษฎีนะคะ
ครับ
ในตัวอย่างนี้ ถึงแม้เราจะเริ่มด้วยมีเทนปริมาณหนึ่ง แล้วคำนวณตามทฤษฎีในขั้นแรกเนี่ย ว่าควรจะได้สารตัวกลาง ซี เอช สาม ซี แอล ออกมาเท่าไหร่ แต่พอผลได้จริง ๆ มันแค่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ปริมาณที่เราได้มาจริง ๆ ก็เลยน้อยลงไปส่วนหนึ่งค่ะ
อ๋อครับ แสดงว่าปริมาณสารตัวกลาง ซี เอช สาม ซี แอล ที่ได้น้อยลงในขั้นแรกเนี่ย มันก็จะ
ใช่ค่ะ มันก็จะกลายเป็นสารตั้งต้นที่มีน้อยลงสำหรับขั้นที่ สอง
แล้วพอไปขั้นที่ สอง ก็ยังต้องเจอกับการลดทอน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์อีกรอบด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ
โห เหมือนส่งต่อถังน้ำที่รั่วไปเรื่อย ๆ เลยนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือปริมาณสารตัวกลางที่ได้มาจริง ๆ จากขั้นแรก ซึ่งมันน้อยกว่าที่คำนวณได้ตามทฤษฎีเนี่ย ก็ถูกเอาไปใช้ต่อในขั้นที่ สอง และตามทฤษฎีขั้นที่ สอง ก็ควรจะได้ไดคลอโรมีเทน ซี เอช ทู ซี แอล ทู ออกมาจำนวนหนึ่ง แต่พอคิดผลได้จริงที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่ง ปริมาณสุดท้ายที่ได้จริง ๆ มันก็น้อยลงไปอีก
ครับผม
มันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่า ผลกระทบมันสะสมกันไปของการสูญเสียในแต่ละขั้นตอน ถึงแม้เปอร์เซ็นต์ผลได้ในแต่ละขั้นจะดูสูงนะคะ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่พอผ่านหลาย ๆ ขั้นตอน ปริมาณสุดท้ายอาจจะลดลงไปเยอะเลย นี่คือความท้าทายหลัก ๆ เลยค่ะ ในการสังเคราะห์สารเคมีในระดับอุตสาหกรรม
อืม เข้าใจแล้วครับ ทีนี้ลองมาดูอีกกรณีหนึ่งที่สถานการณ์อาจจะต่างออกไปนิดหน่อย
ค่ะ
ในตัวอย่างการเตรียม ซี ซี แอล ทู เอฟ ทู หรือที่เมื่อก่อนเราเรียกว่า Freon นะครับ
อ๋อค่ะ สารทำความเย็น
ใช่ครับ ซึ่งก็มาจากมีเทนเหมือนกัน แต่มี สอง ขั้นตอน แล้วโจทย์เขาระบุมาชัดเจนเลยว่า ให้ถือว่าสารตัวกลาง ซี ซี แอล โฟร์ ที่เกิดขึ้นในสมการแรกเนี่ย ถูกใช้ไปในสมการที่ สอง ทั้งหมดเลย
อ๋อ ค่ะ
สมการแรก ซี เอช โฟร์ plus โฟร์ ซี แอล ทู ได้เป็น ซี ซี แอล โฟร์ plus โฟร์ เอช ซี แอล
ค่ะ
สมการ สอง ซี ซี แอล โฟร์ plus ทู เอช เอฟ ได้เป็น ซี ซี แอล ทู เอฟ ทู plus ทู เอช ซี แอล
ค่ะ กรณีแบบนี้จะทำให้การคำนวณมันเชื่อมโยงกันง่ายขึ้นเยอะเลยอะค่ะ เพราะว่าเราสามารถมองข้ามเรื่องการสูญเสียระหว่างขั้นไปได้เลย
ครับ
เราใช้สารตัวกลาง ซี ซี แอล โฟร์ ซึ่งก็คือสารที่ถูกสร้างขึ้นในปฏิกิริยาหนึ่ง แล้วก็ถูกใช้ไปในปฏิกิริยาถัดไปเนี่ย เป็นเหมือนตัวเชื่อมโยงอัตราส่วนโมลโดยตรงเลยค่ะ ระหว่างสารตั้งต้นในสมการแรกอย่างเช่นคลอรีน ซี แอล ทู กับผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่เราต้องการคือ ซี ซี แอล ทู เอฟ ทู ได้เลย
อ๋อ คือเชื่อมข้าม ซี ซี แอล โฟร์ ไปได้เลย
ใช่ค่ะ ถ้าเราทราบว่าเราต้องการ ซี ซี แอล ทู เอฟ ทู ปริมาณเท่าไหร่ เราก็สามารถคำนวณย้อนกลับผ่านอัตราส่วนโมลในสมการทั้งสอง เพื่อหาได้เลยว่าต้องใช้คลอรีนเริ่มต้นเท่าไหร่
เข้าใจหลักการแล้วครับ ในเอกสารก็มีตัวอย่างอื่น ๆ อีกนะครับ อย่างเช่นการเผาไหม้อีเทน ซี ทู เอช ซิกซ์ แล้วเอา ซี โอ ทู ที่ได้ไปทำปฏิกิริยาต่อ
ค่ะ
หรือการเตรียมโซเดียมโบรไมด์ เอ็น เอ บี อาร์ ที่ดูซับซ้อนขึ้นไปอีกมีถึง สาม ขั้นตอนเลยทีเดียว
หลักการก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ คือเราต้องหาสารตัวกลางหรือ intermediate ที่เชื่อมระหว่างสมการแต่ละขั้น แล้วก็ใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนโมลตามสมการเคมีที่ดุลแล้ว
ครับ
บางครั้งในปฏิกิริยาที่ซับซ้อน อย่างการเตรียม เอ็น เอ บี อาร์ ที่มี สาม ขั้นตอนเนี่ย อาจจะต้องมีการปรับสมการนิดหน่อย เช่น อาจจะต้องคูณตัวเลขเข้าไปทั้งสมการ เพื่อให้จำนวนโมลของสารตัวกลางที่ผลิตในขั้นหนึ่ง มันเท่ากับจำนวนโมลที่ต้องใช้ในขั้นถัดไปพอดี
อ๋อ ต้องทำให้ตัวเชื่อมมันเท่ากันก่อน
ใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะสามารถเชื่อมโยงจากสารตั้งต้นตัวแรกสุด ไปยังผลิตภัณฑ์สุดท้ายได้จริง ๆ ค่ะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการวางแผนที่ต้องละเอียดขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
สรุปได้ว่าการคำนวณปฏิกิริยาหลายขั้นตอนเนี่ยต้องมองภาพรวมให้เห็นการเชื่อมต่อกันผ่านสารตัวกลาง แล้วก็ต้องพิจารณาผลกระทบที่มันสะสมกันของเปอร์เซ็นต์ผลได้ในแต่ละขั้นด้วย
ถูกต้องค่ะ
เหมือนการต่อจิ๊กซอว์เลยนะครับ ที่ต้องดูทั้งชิ้นส่วนย่อยๆ แล้วก็ความสัมพันธ์กับภาพรวมทั้งหมดด้วย
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้ดีมาก แล้วนี่ก็ไม่ใช่แค่โจทย์ในห้องเรียนนะคะ แต่มันคือหัวใจสำคัญของการผลิตในอุตสาหกรรมเคมีเลย ไม่ว่าจะเป็นการสังเคราะห์ยา หรือการสร้างวัตถุใหม่ๆ
อืม จริงด้วยครับ
การคำนวณที่แม่นยำพวกเนี้ยมันช่วยให้เราคาดการณ์วัตถุดิบที่ต้องใช้ แล้วก็ผลผลิตที่จะได้จริง ๆ ซึ่งมันส่งผลโดยตรงต่อทั้งประสิทธิภาพ แล้วก็ต้นทุนการผลิตอย่างมหาศาลเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับผม
ค่ะ มีคำถามหนึ่งที่น่าคิดต่อยอดจากเรื่องนี้นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในเอกสารโดยตรงนัก
ครับ
คือพวกสภาวะต่างๆ ของปฏิกิริยานะคะ อย่างเช่น อุณหภูมิ ความดัน หรือการใช้ตัวเร่งปฏิกิริยา พวกนี้มันจะส่งผลต่อเปอร์เซ็นต์ผลได้ในแต่ละขั้นยังไง และมันจะส่งผลต่อปริมาณสารตัวกลางที่เกิดขึ้นแตกต่างกันไปได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดครับ
เพราะการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในสภาวะของขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งเนี่ย อาจจะทำให้ผลลัพธ์สุดท้ายแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้นะคะ หรืออาจจะทำให้เกิดปฏิกิริยาข้างเคียงที่เราไม่ต้องการเพิ่มมากขึ้น
โห ซับซ้อนไปอีกขั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่คือความซับซ้อนที่นักเคมีต้องควบคุม แล้วก็จัดการอยู่เสมือนในโลกแห่งความเป็นจริงเลยค่ะ